ครับผม ก็มีน้าๆถามเข้ามาว่าตะขอวิ่งมัดยังไง ก็มัดง่ายๆเลย สำหรับตะขอวิ่งก็เหมือนเรามัดปกติเลยเหมือนมัดถุงแกงปกติเลย ก็นี่ฮะ เตรียมมา ลูกหมุน ลูกหมุนหนึ่งตัว ลูกหมุน หนึ่งตัว แล้วก็ ตะขอเบ็ด ตะขอเบ็ดเนี่ย ก็สอดเข้าไปเลยสอดลูกหมุน สอดเข้าไปในลูกหมุนหนึ่งตัวหนึ่งตะขอ นะฮะ จากนั้นเราก็มัดเลย มัดปกติเลยเนี่ยฮะมัดแบบนี้มัดง่ายๆเลย มัดเป็นเงื่อนนี้ ดึง แค่นี้เลยได้ละ ของผมที่ผมใช้อยู่ประจำเลยเนี่ย กินก็ นี่ วิ่งติด สมมติกินตะขอบน ก็วิ่งนี่อีกตัวนึงก็วิ่ง นี่แค่นี้เลยฮะ นี่ ตะขอวิ่งหลบตอ